สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า StreetBallers Sea นั่นเองทุกผู้ชมสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมมือถือแข่งบาสแบบ street แบบ 3v3 มีโหมดให้เล่นมากมายว่าจะเป็นโหมด rank โหมดเนื้อเรื่องนะครับเป็นเกมที่เล่นได้ทุกเวลาเล่นง่ายจบไวใน 3 นาทีนั่นเองเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในเกมกันครับเมื่อเราเข้าเกมมาแล้วนะครับจะมีสายให้เราเลือกเล่นนั่นเองท่านผู้ชมครับเราก็เลือกสายที่ต้องการได้เลย1ตัวละครเดี๋ยวเราไปเล่นในเกมจะสามารถปลดล็อกสายอื่นเพิ่มเติมได้อีกนะเรามาดูสายแรกกันเลยก็คือ Point Guard นั่นเองนะครับสายนี้จะเป็นสายที่มีความรวดเร็วในการควบคุมลูกนู่นนี่นั่นนะครับสามารถส่งได้ค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็พื้นที่การเล่นอยู่ด้านขวาบนเลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว skill ต่างๆทักษะต่างๆให้ดูเป็นวิดีโอแบบนี้ด้วยเนาะสำหรับสายแรกสายต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวสาย dunk นั่นเองนะครับผม power forward นะครับสำหรับสายนี้นะครับบอกเลยว่าค่อนข้างโหดนะพื้นที่การเล่นก็จะอยู่ประมาณนี้ท่านผู้ชม ต่อมาอีกนะครับผมก็จะเป็นสายใต้แป้นนะครับสำหรับ center นะครับคอย rebound นะครับกันลูกแล้วก็สามารถ dunk ได้ด้วยตัดมาอีกสายหนึ่งนะครับผม small forward นะครับอันนี้จะเป็นสายที่สามารถเล่นได้ทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในเลยนะครับผมเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่สามารถทำแต้มได้ทั้งระยะใกล้ระยะกลางระยะไกลอีกตัวหนึ่งเนาะแล้วก็สายสุดท้ายนะครับผม shooting guard นั่นเองก็คือจะเป็นสายชูต3แต้มเลยนั่นเองท่านผู้ชมครับประมาณนี้เลยเนาะเลือกตัวไหนก็เลือกตัวที่ทุกท่านต้องการได้เลย โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างแรกเราต้องชิงบอลกันก่อนท่านผู้ชมครับนี่ รอเลยฝั่งเราไม่ได้นะครับชูตครับ มีคนรบกวนนะชูตไม่ได้ท่านผู้ชมครับ มันมีคนคอยปิดผมตลอดเลยนะ แย่จังเลยแย่จังเลย แย่จังเลย ชูตเลยเพื่อนโอเคเรียบร้อยไหมโอ้โหไม่ลง เดี๋ยวเรารออยู่ข้างนอกแล้วกันเฮ้ย กัน ไม่ได้ครับผม ชูตเลย โอ้โหมีคนรบกวนนะผู้ชมครับเราเป็นสายชูต3แต้มเรายังชูตไม่ได้เลย แหมไม่ปล่อยให้ว่างเลยไม่ปล่อยให้โล่งเลยเฮ้ยเรียบร้อยครับผม สวยงามครับตามท้องเรื่อง เพื่อนจัดการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มาทีนี้ฝั่งเราเป็นฝั่งกันบ้างนะผู้ชมกันก่อน รบกวนนิดหน่อย อ้าว ยังไง โอ้โหติดในส่วนค่าพลังเรียบร้อยไหมซ่วมไหมไม่ซ่วมท่านผู้ชม ลงครับผม <laughs> สามารถกดท่าดีใจได้ด้วยนะ เรียบร้อยไปแบบค่อนข้างแบบสวยงามนะครับ กัน ปึ๊บ ไอ้ ต้องออกมาชูข้างนอกนะชูข้างในไม่ได้ครับ ส่งบอลไปกัน ปึ๊บ ไม่สวบอ่ะท่านผู้ชมไม่สวบไม่สวบ เรียบร้อยไหมโอ้โห ส่งมาทางนี้ ไอ้นี่ก็จะเอาสามแต้มอย่างเดียวเลย <laughs> หลอกหน่อย ชุดเลยฟึบ อุ้ยหือเกือบลงครับผม คือมันมีคนขัดจังหวะนี่มันจะชูดไม่ค่อยได้นะ เรียบร้อยครับผม สวยงามตามท้องเรื่องครับ โอ้โห7 คะแนนแล้ว เอาเรื่องเหมือนกันนะครับนี่ เชียร์บอลเชียร์บอล เขาจะลงไหม เฮ้ย ไปไหนพ่อหนุ่มจะไปไหนพ่อหนุ่ม โอ้โหลงจนได้ <laughs> ลงจนได้นะ โอเคแต่ทีมเรายังนำอยู่นะครับ ชูดเลยลงฟวบซวบหน่อย วิ่งสลัดไม่หลุดเลย ส่งมาส่งมา เฮ้ยไม่ซวบครับ เรานี่รอบอลข้างนอกอย่างเดียวเลยท่านผู้ชมครับ ฟึบโอ้โห ไม่ซวบนะ ไม่ได้อีก นิดเดียวนิดเดียว skill เลย ฟึบโอ้โห <laughs> ไม่ลง เอาเรื่องเกินไปเรียบร้อยครับผม dunk เข้าไป เฮ้ยสาย dunk นี่ก็โหดเหมือนกันนะ ถือว่าค่อนข้างเอาเรื่องนะครับ โอเคเหลืออีก7 วินะท่านผู้ชมครับเราก็จบแมตช์การแข่งขันแล้ว โอเค เรียบร้อยครับ หมดแมตช์การแข่งขันที่เรียบร้อยแล้วนะครับของเราก็จะเป็นฝ่ายชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่าเกมนี้ภาพกราฟิกถือว่าโอเคมากๆเลยนะต่อมานะครับเรามาดูโหมดการเล่นกันบ้างนะโหมดการเล่นนะครับจะมีตรงนี้นะครับที่จะเป็นการไต่เร่งนั่นเองนะครับที่เราเล่นให้ดูเมื่อกี้นั่นเองท่านผู้ชมครับแล้วก็โหมด free match นะครับเราสามารถเล่นแบบ 3v3 จับคู่การแข่งเดียวพวกนี้เราสามารถเข้ามาเล่นตรงนี้ได้นะครับแล้วก็จะมีการฝึกนะครับเราสามารถฝึกพื้นฐานต่างๆนะครับเพื่อรับของรางวัลนู่นนี่นั่นก็ สามารถเข้ามาฝึกทำภารกิจเพิ่มเติมได้นั่นเองท่านผู้ชมครับก็จะมีอีกหลายอันที่ผมยังไม่ได้ฝึกเลยนะครับ ถัดมาอีกก็จะเป็นโหมดเนื้อเรื่องนะครับคอยต่อสู้กับในส่วนของตัว AI ต่างๆนะตามเนื้อเรื่องนะครับจะปลดล็อกในส่วนของตัวของใหม่ๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เนาะ ทีนี้นะครับเราจะหาผู้เล่นเพิ่มเติมยังไงนะครับผู้เล่นให้เราแตะที่ผู้เล่นด้านซ้ายล่างได้เลยนะครับมันก็จะมีผู้เล่นแบบที่เรายังไม่มีนะเรากดดูได้เลยนะครับว่าเราสามารถหาได้ที่ไหนบ้างนะครับกดตรงไปที่นะครับนี่มันก็จะมีบอกอยู่นะว่าให้เรามา ทำการเปิดการชงกาชาตรงนี้สินะครับมีโอกาสได้อะไรแบบนี้นะครับมันก็จะมีบอกหลายตัวละครนะครับแต่ละตัวละครก็มีวิธีการได้รับที่แตกต่างกันไปนะครับอย่างเช่นตัวนี้เราสามารถซื้อในร้านได้เลยนะครับนะที่ร้านค้าก็จะมีตัวละครขายนะครับร้านค้าด้านขวาล่างนะครับก็จะมีในส่วนของตัวผู้เล่นขายด้วยนะครับนี่ ตามนี้เลยท่านผู้ชมครับ ทีนี้ครับตัวละครแต่ละตัวเราสามารถทำการอัปเกรดได้ด้วยนะ ให้เราไปที่ผู้เล่นนะครับ แล้วก็เลือกตัวละครที่เรามีนะครับ เราสามารถทำการเพิ่มเลเวลตัวละครเราได้นะครับ หรือแตะเพียงครั้งเดียวเพิ่มเลเวลเลยนะครับ นี่แบบนี้ level up แล้วนะครับ ค่า status ของตัวละครเราก็จะโหดเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ นี่แบบนี้ อัพไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีการอัพในส่วนของตัว skill ขั้นสูงนะครับ เราสามารถอัพได้เลยนะ ตรงนี้แนะนำให้เลือกอัพใน skill ที่เราใช้งานจริงๆนะครับ เราดูด้วยนะว่าเราใช้งาน skill ตัวนี้จริง ๆ หรือเปล่านะครับ ถ้าใช้ก็อัพไปเลยนะครับ มันจะได้ไม่เปลืองแต้มอะไรมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายบนตรงนี้ก็จะมีในส่วนของตัวภารกิจมือใหม่เกี่ยวกับเส้นทางซุปตาร์นะครับของสายนั้นๆด้วยนะครับ ผมนี่เพิ่มเติมอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายล่างก็จะมีสกง skill ที่เราสามารถปลดล็อกเพิ่มเติมได้อีกนะครับ สามารถดูวิดีโอด้านขวาล่างได้นะครับนี่ก็จะมีวิดีโอแบบนี้นะครับ ที่สามารถปลดล็อกเพิ่มเติมได้ เนาะก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้ ทีนี้เราไปดูในส่วนของตัวกิจกรรมเพิ่มเติมกันดีกว่าท่านผู้ชมครับ เรามาดูด้านขวาบนก่อนเลยเมนูแรกนะ เริ่มตั้งแต่อีเวนต์ก่อนเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวเช็คอินนะครับผมก็จะเป็นของรางวัล login ตามวันนั่นเองเนาะรางวัลเวลานะครับแค่ login ในช่วงเวลาที่เขากำหนดก็รับของรางวัลเนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวกิจกรรมเติมเงินนะครับผมกองทุนนะครับ ก็กิจกรรมมันค่อนข้างเยอะนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ มีเยอะมากเนาะถัดมาก็จะเป็นพวกอีเวนต์จำกัดเวลาต่างๆนะครับเราสามารถทำในส่วนของตัวภารกิจในส่วนของตัวปาร์ตี้ตรงนี้ได้นะผู้ชมครับนี่ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็จะได้ในส่วนของตัวของรางวัลนั่นเองนะครับ ตามนี้เลยนะ ต่อมาเลยนะครับผมก็จะเป็นอันนี้นะครับผมก็จะเป็นอีเวนต์จำกัดเวลาเช่นกันนะครับสำหรับอันนี้นะครับเมื่อเราเล่นชนะแล้วนะครับ เราจะได้ในส่วนของตัวของรางวัลนั่นเองนะผู้ชมครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเพิ่มเติมอีกนะครับผมเขาก็จะมีบอกนะว่าเราเล่นโหมดไหน เช่นอันนี้เล่น rank นะครับผม ต้องชนะ 5 ครั้งนะครับ เราจะได้ของรางวัลตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ จับรางวัลใหญ่นั่นเองท่านผู้ชมครับ นะก็น่าสนใจเนาะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับผมก็จะมีในส่วนของตัว quest นะดูตาม quest เลยนะครับเขาให้เล่นอะไรเนาะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะเป็น Server Open Training นะครับผมเมื่อเราทำภารกิจครบเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ของรางวัลนั่นเองท่านผู้ชมครับ กิจกรรมแบบเยอะมากๆเลยนะนี่ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมในส่วนของการเติมเงินสะสม เนาะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ล็อกอินสะสมนะครับ รับของรางวัลได้เลย นี่ง่ายๆเลยท่านผู้ชมครับ นี่ นอกจากนี้นะครับตัวเกมยังมีในส่วนของตัวกิจกรรมเพิ่มเติมอีกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวกิจกรรม The Player นะครับเราสุ่มกาชาตรงนี้ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมไม่มีในส่วนของตัวคูปองเปิดให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะ ต้องเติมเงินนะครับ มาเปิดกันนั่นเองนะ แล้วนอกจากนี้ก็จะมีกิจกรรมแบบเยอะมากมายเลยท่านผู้ชมครับนี่ อย่างเช่นสุ่มตรงนี้นะครับผมกิจกรรมตรงนี้เห็นปะคือกิจกรรมเขาแบบเยอะจริงๆนะเราสามารถเปิดด้านบนตรงนี้ที่เป็นตัวแดงครับเราสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับอย่างเช่นตัวเนี้ยครับเข้ามารับของรางวัลได้พวกการ์ด EXP นะครับนี่เราสามารถเลือกในส่วนของการเปิดใช้งานฟรีนะครับผมน่าจะเป็นการทดลองใช้งานแหละนะแล้วก็จะเป็นแคมป์มือใหม่นู่นนี่นั่นนะครับคือกิจกรรมแบบมีเยอะมากๆเลย กิจกรรมถัดมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเติมเงินครั้งแรกนั่นเองนะครับเติมเงินครั้งแรก35 บาท เราจะได้ตัวละคร1ใน 3 ผู้เล่นนี้นะครับแล้วก็สามารถเติมได้อีกครั้งหนึ่งนะครับครั้งที่2 199 บาทนะครับเราก็จะสามารถเลือกผู้เล่นได้อีกนั่นเองเนาะแล้วนอกจากนี้นะครับยังมีกิจกรรมเติมเงินผ่าน PlayMall รับโบนัสเพิ่ม 15% นะครับสามารถดูรายละเอียดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย วันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ใครสนใจเกมนี้ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เช่นกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ